ซินแสหมิงคะพอดีหนูอยากจะทราบอะค่ะเขาบอกว่าผู้ชายอะค่ะหน้าหน้าผากกว้างเนี่ยดี
ครับ อืม
สำหรับผู้หญิงถ้าหน้าหน้าผากกว้างนี้ยังไงคะ
เอ่อคำว่ากว้างอย่างนี้อธิบายให้ฟังก่อน เพราะว่าหน้าผากกว้างคืออย่างนี้เขาเรียกกว้าง ถ้าเกิดอย่างนี้เขาเรียกสูงคำคำว่าหน้าผากกว้างคือมันออกข้างๆอย่างนี้สำหรับผู้ชายแล้วก็จะเป็นคนที่ ชีวิตมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ เป็นคนใจกว้าง แล้วก็เป็นคนที่ มีมีความเขาเรียกว่ายังไงล่ะ แบกภาระต่างๆได้ดี ยังไงคนที่หน้าผากกว้างสำหรับผู้ชายดีกว่า หน้าผากแคบแน่นอน แต่ในทางผู้หญิงแล้วหลักโหงวเฮ้งเขาไม่ควรที่หน้าผาก กว้างจนเกินไป ผู้หญิงถ้าเกิดหน้าผากกว้างเกินไปหนึ่งเหน็ดเหนื่อยสองบางคนก็ความรักไม่ค่อยได้อย่างหวัง ผู้หญิงถ้าเกิดหน้าผากกว้างหรือสูงเกินไป ความรักมักจะไม่ค่อยได้อย่างหวัง ผู้ชายกว้างหรือสูงถือว่าดี แต่ผู้หญิงไม่ควรกว้างหรือสูงจนเกินไป แต่ทุกวันนี้คนเราเนี่ยเข้าใจความหมายหน้าผากกว้างกับหน้าผากสูงสลับกันไปหมดเลยคำว่าหน้าผากกว้างคืออย่างนี้เขาเรียกกว้าง ถ้าสูงคืออย่างนี้ นั้นผู้ชายที่หน้าผากสูงเนี่ยจะเป็นคนที่มีรสนิยมดี เป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถ หน้าผากถามว่ากว้างหรือเอ่อไม่กว้างดูยังไงเขาให้เอาสี่นิ้วนะฮะทำสี่นิ้วอย่างเงี้ยนะทาบลงไปดู อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสี่นิ้ว ผู้ชายสี่นิ้วหรือห้านิ้วถือว่าโอเค ผู้หญิงไม่ควรเกินสี่นิ้ว นั่นถือว่าหน้าผากกว้างหรือสูง ต้องดูแบบนี้
ค่ะ
นะ อธิบายให้ฟังอีกนิดหนึ่ง คนเราเวลาชีวิตประสบความสำเร็จเนี่ย หน้าผากมันจะมีความสดใส มีความรู้สึกสว่าง แต่ถ้าเกิดเมื่อใดมันมีปัญหาจุกจิกเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในงาน บางคนถูกไล่ออกจากงาน บางคนเอ่อมีปัญหาในที่ทำงาน หรือว่ามีเรื่องยุ่งๆ หรือบางคนที่ต้องหมุนเงินมากๆ หน้าผากมันจะคล้ำ มันจะคล้ำ มันจะดูมืดกว่าเดิม นั่นหมายถึงว่าเขากำลังมีปัญหา ฉะนั้นคนเราเนี่ย พยายามรักษาหน้าผาก รักษาสีสันของตัวเองให้ดี เอ่อมีว่างๆก็ล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าบ้าง หรือถ้าเกิดช่วงไหนที่หน้ามันหมองคล้ำจนเกินไป เราก็ต้องอาจจะต้องใช้อะไรสักอย่างหนึ่งทำให้หน้าผากมันแลดูสดใสอยู่เสมอ หน้าผากคนจีนเขาเปรียบเสมือนท้องฟ้านะครับ ถ้าเกิดเทียนโอก็คือฟ้ามืด ฟ้ามืดก็คือฤดูกาลมันแปรเปลี่ยน เขาเปรียบเทียบอย่างนั้น ถ้าเกิดเป็นชีวิตของคนเราก็หมายความว่า มันเกิดความจุกจิกหรือยุ่งยากนั่นเอง ฉะนั้นหน้าผากเป็นอะไรที่มีความสำคัญ มากทีเดียว อีกอย่างหนึ่งหน้าผากเขาเปรียบเสมือนเป็นธาตุไฟ หน้าผากที่เป็นธาตุไฟเนี่ยมันคือมันธาตุไฟเป็นธาตุที่ให้กำเนิดเป็นธาตุที่มีเป็นให้แสงสว่างแก่โลกของเรา ฉะนั้นคำว่าหน้าผากที่ ใสหรือสว่างยังไงก็ดีกว่าหน้าผากที่คล้ำหรือมืดอย่างแน่นอน อันนี้ได้คำตอบไหม
ได้ค่ะ
อ่าโอเคนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล